เฮ้ยอันนี้คือตัวอ่อนจริง
อุ้ย ยังดิ้นดิ้นอยู่เลยอ่ะ
วันนี้นะคะเราฆ่าสัตว์ไปแล้วสิบกว่าตัว อุ้ยพี่แอนต้องลอง
นี่หมายซองเย็น ทุกคนคะตอนนี้เราก็เจอ
คือน้าบุ๊กนะคะ ตัดต้นไม้นะคะ ได้เรื่องเลยค่ะ ได้รังผึ้งนะคะ มาจากต้นไม้นะเดี๋ยวพ่อจะกินโชว์นะคะ
ว่าอยู่ว่าทำไมถึงบ้านเรามีผึ้งเยอะจัง
เออ นี่นี่แม่ขยายให้ในกล้อง
ทำไมถึง
ห้วยใหญ่อร่อยกว่านะ
นี่ ใช่จ้ะ
ห้วยใหญ่เป็นเป็นน้ำเยอะ
เอ้ย นี่นี่ขามันขามัน
เส้นสีขาวอย่างนี้คือตัวอ่อน
ใช่ค่ะ
เนี่ยที่ขาวๆอย่างเงี้ย
นี่นะคะ
นี่คือตัวอ่อนนี่คือตัวอ่อน แต่ว่ามันจะมีตัวอย่างเงี้ยตัวที่โตเต็มวัยแล้วมันจะเกาะอยู่แล้วก็ต้องเขี่ยออกมา
เดี๋ยวเราพอไป
มือเลย
นี่ไงตัวอ่อน
มันแงะออกมา
เห็นไหมเป็นเป็นตัวผึ้งสีขาวผึ้งตัวสีขาวอ่อนๆ
อย่าปิดตาที่ดูสินี่มากอดหลังพ่อตรงนี้มาให้กำลังใจพ่อหน่อยเร็ว
ไม่เอา
พ่อจะกิน นี่มากอดหลังหน่อยเร็ว
YaiMai วิ่งหนีแล้วว่า
ไม่ใช่ให้กินนี่ดูสิตัวมันอ่อนอยู่เนี่ย
อุ้ยตัวอ่อน
พ่อกินเลย
นี่มาให้กำลังใจพ่อเลย
ยังไหวแอบกลัว
มันดีนะมันมันมันอร่อยดีอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
บอกแล้วว่ามันเป็นแบบนมผึ้งของที่มีประโยชน์
มันบอกไม่ถูก
นี่น้ำนมน้ำนม
พีทมาพีทมานั่งนี้เร็ว
พี่นา
เฮ้ย
คนล็อกลาฟ้า
ขอหน่อย
นี่ไงไหน อุ้ยมันมีคนกล้าไม่กล้าเหรอ
ไม่กล้าเหรอตรงกิ่งไม้ตรงนี้มันจะมีน้ำหวานอย่างไหมลองจิ้มดูอย่างไหมนี่นะคะเยิ้มๆเลย
เนี่ยมันเป็นนมเทๆเลย
เท
เราสามารถกินนมมัน
อันนี้คือรอยไหม้ที่น้ำบุ๊กแบบลนใช่ไหมคะเพื่อให้ตัวมันวิ่งหนีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเหมือนสิวเลยอ่ะ
อ่ะ ต่อไปได้เวลาชิมแล้วนะทุกคน
อ่า
กินได้อยู่
กิน
ได้อยู่
กินกินได้ไหม
อันนี้นะคะไม่มีตัวนะ
อันเลยใช่ไหม
ใช่เคี้ยวทั้งอันเลย
แล้วเขาค่อยเขาเขาค่อยคายขี้ผึ้ง
ค่อยคายกากขี้ผึ้งมันทิ้ง
โอเค
ดูดดูดซึมซับน้ำหวาน
อ่ะดูใช่ไหม
รังรังรังมันเก๋มั้ง มั้ง เลยทุกคน
ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ แพ้
ทุกคน
ให้ก่อนเลย
อ่ะมาโชว์ก่อน
ได้นะ
อ่ะพ่อแบทพ่อแบทกินก่อน
อ่ะ อ่ะน้ำผึ้งเอาน้ำผึ้ง
อันนี้
มันหวานนะแต่ว่าหวานไม่มาก
อร่อยอะ หวานไม่เท่ารังผึ้งนู้นใช่ไหมอ่ะ
อ่ะนี่จะไปตัว
อ่ะแบ่งกันคนละนิดอ่ะ อุ้ยน้ำผึ้งหยดเลยอ่ะ
หยุด
หนึ่งสองสาม มันหนึบ มันให้ feel แบบ เหมือนกินเยลลี่อ่ะ
เนี่ยตัดไข่กัน โอ้โหอันนี้น้ำผึ้งแบบเยิ้มเลยนะคะอ่ะน้องแพรน้องพีทพี่หน้าอ่ะใครก่อนก็ได้ใช่ค่ะ
พี่หยิบนี้ก่อนที่เขียว อะไรนะอันนี้ตกแล้วค่ะ อืม
ตกตรงไหนเอ่ยอ๋อ
ตกตรงนี้เองไม่เป็นไร
กินได้เลยไม่เป็นไร
หวานมาก
กินเลย
เอาสิ
อืมอร่อย
พี่นากินยัง
ยังค่ะ
พี่นาช้ากว่าเพื่อนอันใหญ่กว่าเพื่อน
ไม่เอาขอลอง
พี่นากับยังไงมาเร็ว
พี่นามาเร็วพี่นามาเร็วไหม
จะดูยังไงชอบ
มันเหมือนตอนท้ายๆมันเหมือนเยลลี่อ่ะ
พูดว่าอะไรนะ
เหมือนลูกอมอ่ะ
ดูนะ
อันนี้คือรังตัวอ่อนนะคะ
รังตัวอ่อนนะคะ
กินก่อน
เจ้าเจ้าของช่องวิ่งไปไหนก็ไม่รู้
นอนเลยดูสิ
พอเจอผึ้งไปเลยนั้น มันถึงตัวนะไม่ใช่เป็น
แตกป๊อกเลย
มานะคะ
นี่เป็นตัวเลยนะ YaiMai ดูนะให้กำลังใจ
ฆ่าสัตว์ชีวิต
อ่ะใครเอาอีกบ้าง
นี่เป็นตัวเลยแพ้เป็นตัวนี้
หน้าแคะไง
YaiMai มาเร็ว
แคะสนุกมากเลย
พี่นาชอบเคะ
หนูขอเคะด้วยหนูขอเคะด้วย
ติดใบไม้เอ้ยติดก้านไม้ด้วยกิ่งไม้
พี่นั่นหนูขอเคะด้วยได้ไหมคะ
ได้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 เฮ้ยอันนี้คือตัวอ่อนจริง
ยังดิ้นดิ้นอยู่
วันนี้นะคะเราฆ่าสัตว์ไปแล้วสิบกว่าตัว
อุ้ยพี่งั้นต้องลองไม่เอามันเหมือนอุ้ยนี่นี่คือส่งได้เลยอ่ะ
โอ้โหเห็นทะลุเลยทะลุ
คือไม่มีผึ้งแน่นอน
ไม่มีผึ้ง
เฮ้ยช่วยด้วยค่ะ
ก็ที่ที่เรากินเมื่อกี้คือขี้ผึ้ง
ใช่ใช่ใช่นี่นี่
มันไม่ใช่ขี้อย่างนั้นหมายถึงแบบ รังที่มันแบบเหนียวเหนียวอ่ะ
นั่นแหละ ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็ฟินมากเลยค่ะ ไม่ใช่ฟินกับการกินนะคะ แต่ฟินกับการแงะค่ะ ละสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนฟินกับการ แงะนะคะ บ๊ายบาย